เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Kutto butterfly และนี่คือเกม Minecraft นะครับของเซิร์ฟเวอร์ White-Black นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่ก็ มีคนฆ่ากันตายซะแล้วนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับก็นะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะครับไม่ให้คนฆ่ากันตายก่อนนะฮะ Legion โอเคครับ จะได้ไม่ฟันกันได้ตรงนี้นะครับก็ มา นี่คือกิจกรรม เปิดวิญญาณหมีวิ่งนะครับ เซิร์ฟแรกเลยนะครับป่ะ เดี๋ยวเวลานะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเลย ขั้นแรกนะครับ เราจะมีอยู่เป็นห้องนะครับ เป็นห้อง3ห้องนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเข้าไปอยู่ room ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น room A นะครับ room A ก็จะมี room A ข้างในนะครับ room B ก็นะครับ เข้าไปก็จะไปให้รออย่างนี้นะครับ ส่วน room C ก็นี่ครับ เข้าไปก็เป็นรออย่างนั้นนะครับ โอ้แต่วันนี้ เป็นอะไรที่คนเยอะมากครับ แล้วก็มีพวกชอบเล่นระเบิดลูกไฟนะครับ โอ้โหผมอะไรที่โคตรเกลียดเลยนะครับ ก็ปะ เอาละเราก็จะเข้าไปกับกลุ่มผู้คนกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำการดูปะ ติ๊งตอง สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ประตูแรกที่จะเปิดนะครับ ประตูแรก ที่จะเปิด คือประตู C และตามด้วย A แล้วก็ตามด้วย B ครับ พร้อมหรือยัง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 ครับพร้อมยังนิ่งๆกันก่อนครับพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ นะครับ C ก็จะเปิดก่อนนะครับวาร์ป C เปิดแล้ว C พร้อมนะ ครับตอนนี้ก็วาร์ป C ได้เปิดออกไปแล้วนะครับ ประตู C ได้เปิดเรียบร้อยแล้วประตู C ได้เปิดเรียบร้อยแล้วไปเลยเราไปดูนะครับว่าด่านแรกเป็นยังไงนะครับ ปึ๊ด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  อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับซึ่งมี2โซนนะครับว่าใครจะไปทางไหนนะครับจะเป็นซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ขึ้นมาก็จะนี่ครับเจอ เขาเรียกว่าการกระโดดข้าม รั้วสยองครับ เป็นอะไรที่ต้องระวังนะครับร่วงลงไปแล้วหนึ่งคนอ้าวเขาบินได้นะครับอ๋อเป็นสตาฟนะครับไม่เป็นไรนั้นไม่เป็นไรครับ นะครับโดดไปแล้วครับมาแล้วครับคุณโอเนอร์แบงค์ซ่าซ่านะครับไปนำมาแล้วนะครับตอนนี้ นำตอนนี้เป็นที่หนึ่งนะครับกำลังโดดไปนะครับร่วงไปแล้วครับเรามีทางขึ้นให้นะครับไม่ต้องห่วงว่าใครจะเป็นอะไรครับทางขึ้นตรงนี้ก็จะไปเริ่มต้นใหม่นะครับ นะครับตอนนี้ก็คนนำอีกคนหนึ่งคืออะไร ชื่อฮอลลี่ฮอลลี่ฮอลลี่อะไรวะฮอลลี่วูดฮอลนะครับอ้าวร่วงไปอีกแล้วนะครับ ร่วงไปอีกแล้วครับ คนนี้ครับชื่อวายครับคุณวายครับมาแล้วครับมาอย่างเร็วครับและแรงมากร่วงไปอีกคนนะครับ คนนี้มาแมมองกี้นะครับ มามังกี้มาลิงนะครับมาลิงเอ้ยไปไหนละ เอาแล้วมาลิงไปแล้วครับไม่ <laughs> จริงๆมันกระโดดได้ครับถ้าเราไม่รีบร้อนเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดูนะครับไม่รีบร้อนสักหน่อยกระโดดได้มันมีทางให้โดด นะครับคนนี้เอาลูก <laughs> ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนั่นลวก <laughs> เมื่อกี้อยากให้ดูจริงๆเลยยืนนิ่งๆดันล่วง คนนะครับเป็นคนเดินมานี่ครับคุณโดนแล้วครับ อันนี้วายกำลังนำนะครับ แต่เขาจะทำได้ไหมเขาจะทำได้ไหม3 2เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ผ่านไป1คนแล้วนะครับ กับคุณวายนะครับไปนี่ อ้าวพัวตามมากันติดๆ <laughs> มีร่องตกนะครับต้องระวัง เอาละต่อไปก็ เป็นด่านมืดนะครับทั้งมันมีแบบอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ เราจะดูก่อนนะครับคุณวายก็ไปตรงนู้นก่อนปล่อยเข้าไปครับเรามาดูคนอื่นก่อนนะครับอันนี้วายได้อันดับหนึ่งนะครับนางนำมาอยู่คนเดียวโอเคดูคนอื่นนะครับเขาโดดค่อยๆโดดตามมา อัดอยู่ครับอัดอยู่ครับ ครับ ไป ต่อ <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆนะครับเหมือนเขาจะ หล่นมา2รอบแล้วนะครับฮอลลีวูดฮอลล์ครับ ละ อันนั้น ลีโอเนรุสนะครับอ๋อนี่เป็น staff ครับ staff เขา ไปอยู่ในนู้นได้ไงร่วมอีกทีนึง ร่วมอีกคนแล้วครับ <laughs> วาร์ปซีได้เปิดไปแล้วนะครับต่อไปก็รอครับใครที่เข้ามาใหม่ก็รอใครที่เข้ามาใหม่นะครับ รอในห้องอื่นนะครับ เดี๋ยวผมไปปิดประตูวาร์ปห้องซีกัน โอ้ยใครมาฝัดส่งมาฝัดอะไรแถวนี้วะ ห้องบีเปิดไปแล้วนี่หว่าปิดก่อนปิดไว้ก่อน ห้อง A พร้อมไหม ตอนนี้ผมเปิดห้อง A ออกมาลุยแล้วนะครับ เอาละไปดูคนที่เขาไปกันก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านสงสัยนะครับผมจะทำให้ดูว่าไอ้ที่ผมวางไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี speed brightness ความมืด เอามืดมืดมืดจริงเลยครับทางนี้เดี๋ยวผมเปิด brightness กันปื๊ด โอเคจะได้เห็นนะครับส่วนนี้ก็เป็นเขาวงกตนะครับ มันจะมีทางขึ้นไปทางหนึ่งนะครับที่สามารถขึ้นไปได้นะครับซึ่งเป็นทางอู้เนี่ยมันจะมีอ้วกครับทำให้มึนหัวโอ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทางนี้แน่นอนโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ อย่ามึนหัว โอ้ย ใครมึงทำกับดักวะอย่าให้รู้นะ นั่น โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ทางนี้นะครับ โอเคปะ ผมจะพาให้ไปดูว่ามันเป็นทางไหน ก็ไม่ใช่ทางนี้อยู่ดีนะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานก็ นะครับ หายไปนานจริงๆอะ ทางนี้ก็จะขึ้นมาครับ ไปเราจะไปดูคนที่เขาผ่านไปนะครับ เอาละ ด่านต่อไปนี่เป็นสกายบ็อกนะครับ คือเป็นด่านที่เน้นความกระโดดด้วยความชำนาญเดียวครับนี่ครับสกายบ็อกครับตกไปก็ fell out of the world ครับแน่นอนครับอันนั้นไปแล้วเลยครับหนึ่งคนครับ เขาบินได้นะครับเขามีดาบไอ้นี่ครับดาบบิน เราจะไปดูครับมีคนผ่านแล้วนะครับ เลโอเนรุสนะครับเป็น staff ครับไม่ใช่มีคนเข้าไปคนแรกแล้วคุณวายนั่นไงที่หนึ่งครับโอ้โหคุณวายครับวายเร็วไปไหมครับ เร็วไปไหมครับเร็วไปไหมครับ วายไปไหมครับ ที่สองเข้าไปแล้วเลโอเนรุสนะครับเป็น staff นั่นเอง เอามากันแล้วนะครับมากันแล้วนะครับ <laughs> ที่หนึ่งมีไปแล้วถอยไปถอยไปไปทางนู้นที่สามแย่งกันแล้วนะครับจริงๆเคซี่นี่เขาได้ที่สามก่อนนะครับ <laughs> แต่วิ่งช้านะครับตอนนี้ก็ครบแล้ว ครบแล้วนะครับ เอาละผมจะไปปิดประตูนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาต่อนะครับ หลังจากนี้จะเปิดรอบที่2นะครับอีก15ทีที่เหลือโอเค ไป โอ้ นะครับเขามีคนมารอนะครับ รอรอบที่2นะครับ เปิดประตู A ก่อนนะครับ A ไป C แล้วก็ไป B นะครับ ไปเรากลับไปที่ห้องโถงใหญ่นะครับโอเคมา สำหรับรอบแรกก็จบไปแล้วครับที่หนึ่งก็คือคุณ Y นะครับ Y Runner นะครับเขาเป็นนักวิ่งจริงๆนะครับ TP to Y นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่ Y นะครับแหมคุณ Y นะครับ เป็นถึงกับ Y Runner เลยทีเดียวนะครับ โอ้ติด ขอออกไปหน่อยแล้วกัน ครับที่หนึ่งคือคุณ Y นะครับ Y 2048นะครับเป็นปีพศเขาเกิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับที่สองเป็นมิ้นนะครับมิ้นไม่ยืนปิดไว้เดี๋ยวคนก็เข้ามาแกล้งนะครับ มิ้นนะครับคนที่สามก็คือคุณฮอลลีวูดนะครับ ฮอลลีวูดนะครับเป็น แหมนักแสดงนะครับ The Hulk ปะเนี่ย โอเคไป รอบแรกก็จบลงแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรอบสองกันเลยดีกว่าป่ะ A ไป C ไป B มาแล้วเริ่มรอบที่สองแล้วครับ ไปผมจะไปรอที่เดิมนะครับเพื่อทำการเปิดประตูนะครับ จัมออกไป JUMP นะครับรอบที่สองนี่เปิดประตู A แล้วก็เปิดประตู C แล้วก็เปิดประตู B นะครับ A C แล้วก็ B นะครับ A C แล้วก็ B นะครับเปิด3ประตูนี้ B เป็นประตูที่สุดท้ายนะครับ ประตู A ก็มีคน เอ้ามีคนเขา ทำร้ายกันนะครับในห้องนั้น โอเคป่ะงั้นเราเปิดประตู A เลยดีกว่า ประตู A นะครับเปิดแล้วนะครับไปเราไปดูกันนะครับจะเป็นยังไงครับไปผมจะขึ้นไปดำหน้าก่อนนะครับ ด่านแรกด่านเดิมนะครับเปิดวิญญาณเกมหมีนะครับเขามาคนแรกครับซาซาซา1 2 3นะครับ แล้วก็มีการ TP กันด้วยนะครับเป็นอะไรที่เกรียนมาก TP เพื่อนมาโอ้โห เหมือนไม่รู้เลยนะ คุณวายครับเมื่อกี้ที่หนึ่งครับเขาบอกว่าจะเอาที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งให้ได้นะครับ กำลังคานมาอยู่ทีละคนทีละคน นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยรอบ มีคนตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอาตกอยู่ดีนะครับ <laughs> ไปแล้วเรียวนิรุสนะครับสตาฟของเราไปแล้ว อีกคนนึงนะครับมิ้นนะครับตกไปคนแล้วครับพยายามที่จะขึ้นมาด้วยนะครับอ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ก็พยายามจนได้ ดูคนอื่นนะครับฮอลลีวูดนะครับที่3นะครับกำลังนำหน้ามานะครับ อ้าวไปแล้วหนึ่งคนอ๋อไปไม่ไปครับตกสักที นะครับมีทางขึ้นนะครับ เดินขึ้นไปใหม่แล้วก็จะกลับไปที่ห้องนั้นนะครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ห้องนั้นนะครับ ห้องโถงนั้นจะกลับไปใหม่นะครับ <laughs> โอ้ยมึนนะครับ มึนมึน เอ้ามีคนไปนู่นแล้วนี่หว่าไปดูกันดีกว่าครับ ทางนี้คือเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ ไปแล้วทางตันนะครับ คุณโอ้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 ไม่ไม่ไม่ มึนหัวมึนหัวที่สุดมันมึนหัวที่สุดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้รอ ก่อนโอ้ยมึน โอ้ไม่ ทำไมมึนหัวอย่างงี้โอเคปะ นะครับเราจะไปดูทาง ที่คุณวายไปนะครับ ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ยเขามีคนไปถึงนู่นแล้ว โอ้โอ้อย่ามึนหัวอย่ามึนอย่ามึน ท่านผู้ชมถ้าเกิดตอนนี้อ้วกครับข้ามตอนไปเลยนะครับโอ้โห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  โอ้โหผมจะอ้วกกันเนี่ยเปิดจอเต็มเนื่องอีกมีที่หนึ่งไม่ยัง กำลังไปนะครับคุณเพร์ลเอาไม่ใช่ครับเอาวายได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับ คุณวายนะครับคุณวายคุณวาย คุณวายครับ ไม่แบ่งเลยนะครับไม่แบ่งเลยนะครับ นะครับ ไม่แบ่งเลยนะครับคนอื่นเขาก็อยากได้ที่หนึ่งกันบ้างนะครับ ไม่แบ่งเลยนะครับ เขาเป็นคนไม่แบ่งนะครับที่หนึ่งเก็บอีกแล้วนะครับไปเราไปดูคนอื่นดีกว่าครับจะมีใครมาไหมมีคนมาครับโอเนอร์แบงค์ซ่าซ่านะครับมีคนมาที่สองนะครับแล้วก็มีการ TP ตามเพื่อนมานะครับเป็นอะไรที่ เดินไปไหนอะเอาไปไหนอะ นี่ไม่ว่ากันครับถึงว่าเป็นเบต้าครับการเปิดวิญญาณเกมีนะครับครบแล้วนะครับครบแล้ว3ที่นะครับ ที่3 X Y League นะครับ S Y League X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  Y League X Y League ซีลิกนะครับซีลิกคุณซีลิกนะครับคุณซีเรียลนะครับซีเรียลซีลิกอันนี้คุณวาลันเนอร์นะครับกับอีกคนนึงก็คือ เจ้าของแบงค์นะครับแบงค์ซ่านะครับโอเคครบแล้วนะครับ ครบแล้ว โอ้ยเปลี่ยนภาษาไม่ได้ <coughs> มาอะไรครับ จะเริ่มรอบที่3แล้ว รอบที่3นะครับ นี้รอบที่2ก็แจกของรางวัลกันให้เสร็จครับปล่อยให้ทีมงานแจกของรางวัลกันก่อนนะครับ ก็จะมีคนเดินตามมาทีละคนนะครับ เดี๋ยวมาแล้วก็จะผิดหวังนะ Fail out of the world ไปอีกแล้ว Fail high นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันดับแรกนะครับ ที่เดินไปตก นี่ Fail out นะครับด่านนี้เลยครับบูไปนี่หายไปหลุมอากาศแน่นอนนะครับ มีคนกันค่อยๆมานะครับ ไปอีกคนแล้วนะครับ Fail for my page อือหืออือหืออ้าวโอ้โหเขาโชคดีมากครับ แบบโดดมาพอดีพื้นที่อย่างนี้ เอาละผมจะไปรอที่ห้องนั้นนะครับ ผมจะไปรอนะครับ <laughs> ไม่หลบแล้วผมจะวางไงเนี่ยอ๋อเราจะให้เข้าได้3ห้องนะครับพร้อมกันนะ วับเอเปิดแล้ว ต่อไปผมจะเปิดนะครับ แล้วตามด้วยวับซีนะครับ โอ้ยมีคนไปถึงนู่นแล้วใคร บอกว่าคง 5 MR ค่ากับซาซาซานะครับ เราจะวับไปที่คน2คนนั้นนะครับ โอ้นี่เป็นโอนเนอร์แบงค์ซ่าซ่านี่หว่า ไปไปไปเดี๋ยวซ้ายครับโดดขึ้น Fell out of the world ครับไปเรียบร้อยครับมิสเตอร์ครานะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่สองคนนี้ก็เก็บฮอลลีวูดฮอลนี้ รู้สึกว่าจะเห็นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวนะ ผมขึ้นไปก่อน ไปตึ๊ดใครได้ที่หนึ่งมินที่หนึ่งครับโอ้โหสุดยอดมากครับคนที่สองครับที่สามฮอลลีวูดฮอลนะครับที่สองคือเครซี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับที่หนึ่งนะครับมินนะครับมิน นะครับที่สองก็คุณเครซี่นะครับคุณเครซี่ขี้แตกบ้ากระจายนะครับ เครซี่ ส่วนคนที่สามนี่ฮอลลีวูดฮอลครับเป็นนักแสดงอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ได้ที่สามมาสามทีนะผมรู้สึกโอเค นะหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ผมว่า แจกไปเยอะแล้ว เดี๋ยวกิจกรรมหน้าผมจะให้มันเด็ดกว่านี้นะครับนี่เป็นเหมือนกับว่าตัวทดสอบนะครับประมาณ beta นะครับ ทดสอบนี้ประมาณทดสอบนี้เป็น beta นะครับ ของจริงจะยากกว่านี้นะครับ แบบ ก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแบบ ไม่ได้ cast เกมมานานนะครับก็ลืมไป อะไรบ้างนะครับก็ ขอโทษนะครับวันนี้ผมก็จะ cast ไอ้นี่ให้นะครับ Seven Mystery ลงพร้อมกับ Minecraft ไปด้วยนะโอเคไปวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันเกม Seven Mystery part ต่อนะครับ chapter ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วว่ะเรื่องเป็นไงผมก็จำไม่ได้แล้วหายไปนานนะครับแบบขอโทษด้วยนะครับแบบโอ้ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีอะแต่มาก็เล่น Minecraft ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ